ดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเพจตะลอนทัวร์นะคะ วันนี้เราพาทุกท่านมาตะลอนกันที่เขาคังนอกนะคะ เขาคังนอกตั้งอยู่ในเขตตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เขาคังนอกหรือพีระมิดของเมืองไทยนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะ เพิ่งถูกค้นพบและบำรุง บูรณะเสร็จเมื่อปี 2555 นี้เองค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ที่แทบจะไม่มีใครรู้จัก และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ไม่แพ้กับสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆในเพชรบูรณ์เลยก็ว่าได้ค่ะ เขาคังนอกเป็นศาสนสถานขนาดใหญ่ในยุคทวารวดี ราวพุทธทศวรรษที่ 13-14 สันนิษฐานว่ามีลักษณะเป็นมหาสถูป เป็นฐานขนาดใหญ่ ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก่อด้วยศิลาแลง สภาพยังค่อนข้างสมบูรณ์ มีทางขึ้นทั้ง 4 ทาง ถือได้ว่าเป็นเขาคังนอกที่มีศาสนสถานที่มีขนาดใหญ่และสมบูรณ์มากที่สุดในศาสนสถานที่ร่วมสมัยเดียวกันเลยก็ว่าได้ค่ะ ค่ะ ส่วนฐานของมหาสถูปเขาคังนอกนะคะ เป็นฐานศิลาแลง2ชั้นสูงประมาณ 5 เมตรนะคะ ไม่ปรากฏร่องรอยปูนปั้นประดับอย่างที่พบในเขาคังในนะคะ ชั้นบนเป็นลานประทักษิณนะคะ มีฐานอิฐรับยอดเจดีย์อีก1ชั้นรวมเป็น3ชั้นนะคะ มีบันไดทางขึ้นสู่ด้านบนทั้ง4ทิศนะคะ มีบันไดผนังเป็นชั้นรองเครื่องไม้หลังคานะคะ ปากทางขึ้นราวบันไดมีฐานของรูปสลักที่น่าจะเป็นรูปสิงห์คู่นะคะ ฐานโค้งเป็นบัวคล้ายกับศิลปะของกรีกโรมัน ลานประทับประทักษิณ ชั้นบนสุดของแต่ละทิศจะมีซุ้มประตูโค้ง ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว มุมของกำแพงแก้วก่อศิลาแลงเป็นฐานนะคะ เพื่อรองรับเจดีย์ขนาดเล็กที่ประดับไว้ตามมุมค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสถานที่เที่ยวแห่งใหม่ของเพชรบูรณ์นะคะ ถือว่าเจ๋งสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ สายอนุรักษ์นะคะ ต้องมาที่เขาคังนอกนะคะ ส่วนใครที่อยากมานะคะ เขาคังนอกตั้งอยู่ที่ตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ และสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจตะลอนทัวร์ของเราไว้นะคะ เผื่อจะได้ติดตามในคลิปถัดๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ